สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับผม เป็นไทยนะฮะก็จะพาทุกคนนะครับมาอยู่ที่สวนผักเหมือนเดิมนะครับตัดผักเข้าโรงงานกิมจินะครับทุกคนแต่วันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับเป็นหิมะแรกนะครับตกลงมาให้เราได้ดูกันนะครับผม หิมะแรกของปีนี้นะครับ ปีนี้มาเร็วนะครับทุกคน ปกติ ปีที่แล้วจะมาวันที่ 4 มกราคม นะครับ 4 มกราคมบางปีก็มาช่วงวันเดือนธันวานะครับ แต่ปีนี้ วันนี้นะครับวันที่29 พฤศจิกายนนะฮะ ตกแล้วนะครับหิมะแรกนะครับของปีนี้นะครับ ลมแรงมากเลยนะครับทุกคนขออภัยนะฮะทุกคนขออภัยในความลมแรงด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นไทยก็อยู่ที่ ประเทศเกาหลีเหมือนเดิมนะครับอยู่ที่แปลงผักนะครับเขตชนบทนะครับที่เป็นไทยได้ทำงานอยู่นะครับ ก็ปกติทุกปีนะครับที่หิมะแรกนะครับ เป็นไทยก็ได้ถ่าย หิมะแรกให้ได้ดูกันก็ส่วนใหญ่จะเป็นที่ตึกหรือว่าอพาร์ตเมนต์อพาร์ตเตอร์นะครับ ก็มาปีนี้พิเศษหน่อยนะครับทุกคน ก็ปีนี้ก็ได้มาถ่ายเป็นหิมะแรกนะครับ ที่สวนผัก
눈 찍어서 보내는구나.
เย้
<laughs> 눈이 안 온 게.
ไทยแลนด์อัพซอยอ นะฮะพอดีอาจุมามาทักทายนะฮะ <laughs> ว่าถ่ายหิมะเหรอ <laughs> นะฮะ อันนี้เพื่อนร่วมงานครับ พักกินก๋วยเตี๋ยวพักกินมาม่ากันนะฮะร้อนๆนะครับวันนี้รู้สึกว่าอุณหภูมิอยู่ที่-3 องศานะครับ -3 องศา ปกติเป็นไทยจะถ่ายของทุกปีนะครับเป็นหิมะแรกจะเป็นที่แถวอพาร์ตเตอร์หรือว่าอพาร์ตเมนต์นะครับที่เป็นไทยอาศัยอยู่นะครับปีนี้ก็พิเศษหน่อยได้มาถ่ายที่ หิมะแรกนี้ก็ได้มาถ่ายที่แปลงผักนะแปลงผักหรือว่าสวนผักที่เป็นไทยได้ทำงานอยู่นะครับ ก็เข้า เป็นไทยอยู่ที่นี่ก็เข้าปีที่5แล้วนะไม่ใช่ปีที่5นะครับเข้าปีที่6นะครับ ก็ นี่รู้สึกว่า ตกเยอะเหมือนกันนะฮะ หิมะแรกนะครับมันเป็นเขาเรียกว่าฝนหิมะนะฝนหิมะเพราะว่า ถ้าเป็นหิมะทั่วไปมันก็จะไม่ลงเร็วขนาดนี้นะครับไม่ตกแบบมีลมมีอะไรขนาดนี้นะครับ แต่นี่เหมือนเขาจะเป็นหิมะแรกด้วยแหละ มันก็เลยทำให้มาพร้อมกับฝน แล้วก็มาพร้อมกับลมนะฮะมันก็เลยเป็นลักษณะที่แบบ ลงมาเร็วๆนะฮะปกติมันจะ ค่อยๆลอยลงมาเนาะ หนาวมากๆเลยนะครับทุกคนวันนี้นะครับเพราะว่า เนื่องจากหิมะตกด้วยนะครับอุณหภูมิอยู่ที่-3 องศานะครับ ก็ มันก็ คือปกติถ้าตกลงมาเยอะๆมันก็จะทำให้ ทุกพื้นที่เป็นสีขาวเนาะแต่วันนี้เป็นหิมะแรกนะครับซึ่งเขาอาจจะมาทักทายนะครับก็คงจะเว้นช่วงไปอีกนานนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่หิมะจะตกหนักเลยใน ทางภาคใต้นี่ก็อยู่ที่ประมาณปลายเดือนธันวาคมนะครับปลายเดือน ประมาณหลังวันที่15ธันวาคมไปนะครับของทุกปีนะครับทางภาคใต้นี่ก็คือจะตกยาวไปเลยนะครับจนถึงสิ้นเดือนกุมภาเลยนะครับ ก็ จริงๆวันนี้มันน่าจะมาทักทายนะฮะ <laughs> หิมะแรกนะครับมาเร็วหน่อยนะครับวันนี้นะครับ29พฤศจิกายนนะครับ2565นะครับอันนี้คลิปนี้ถ่ายไว้ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวเป็นไทยนะครับเป็นไทยจะ ลงให้วันไหนนะครับทุกคน
โอ้ลม
วันนี้นะครับเป็นไทยในต่างแดนนะครับก็จะขอลาทุกๆคนไปก่อนนะครับทุกคนวันนี้ก็เอาลมหนาวมาฝากกับหิมะแรกนะครับตกมานิดเดียวนะฮะมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ